สวัสดีทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดกล่องยูกิ ประจำเดือนตุลาคม วันนี้เรามาพร้อมกับ box ใหม่ ล่าสุด Photon Hyper Nova <laughs> ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี เช่นเคยกับร้าน Modern Cards และบริษัทคิดแอนคิดประเทศไทยจำกัดนะครับ ผู้นำเข้าการ์ดยูกิโอลิขสิทธิ์แท้แต่เพียงผู้เดียว หาซื้อได้กับร้านลิขสิทธิ์แท้ทั่วไปนะครับ มีหลายร้านนะจ๊ะ วันนี้มากับ box ที่มีหน้ากล่อง Galaxy Hyper ฮะ มันชื่ออะไรนะ Galaxy Eye โดยมีความเชื่อกันว่า ในกล่องนี้ มีการ์ดทั้งหมด สามสิบ ซอง เราจะเปิดกันแบบ uncut ไม่มีการตัดต่อ เดี๋ยวเอาเสียงหมาเห่าออกก่อนแป๊บนะ ไอ้หมาบ้า Test ฮัลโหลโอเค กลับมาแล้วนะครับ ไม่มีสัตว์บาดเจ็บในคลิปนี้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ มากรีดกันเลยดีกว่า โปรดใช้เจ้าหน้าที่อุทยานในการรับชม ภาพที่ท่านจะได้เห็นต่อไปนี้ เป็นเรื่อง จริงทั้งสิ้นไม่มีการตัดต่อ โอ้ยแกะออกยากเหลือเกิน อ่าโทเค็นอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรอ่ะโทเค็นแมลง อ่ะช่างโทเค็นมันก่อนซองแถมเช่นเคย ถ้าเป็นบล็อกใหญ่จะมีโบนัสซองนะครับลุ้นเอาเองว่าจะได้ ระดับอะไร จะเป็นระดับ super ultra secret และ prismatic ขึ้นนะครับผม มา ผมจะตัดแบบรวดเดียว เพื่อให้ท่านได้รับชม กันแบบเร็วๆ เมื่อไหร่จะเลิกทำเสียงแบบนี้อ๋อ มันเป็นคอนเซปต์ครับ จะ on air วันฮาโลวีนก็ใช่เรื่อง ตัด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  ขอขอบคุณอีกครั้ง กับเสียงตอบรับ จากแฟนๆและลูกเพจนะครับ ขอบคุณกำลังใจ การกดไลค์กดแชร์กด Subscribe จากทุกท่านด้วย แชร์ไปนะฮะทำเสียงปกติดีกว่าโอ้ลด Echo ฮัลโหล test test ฮัลโหลฮัลโหลเออ อึดอัดจิ๊บเป๋งเลย <laughs> มาเรามาดูกัน เดี๋ยวนะผมตัดให้หมดก่อนเลยดีกว่านะครับแล้วเดี๋ยวเทให้ดูทีเดียว เดี๋ยวดูซิว่ากล่องนี้จะเป็นอย่างไร กล่องนี้ก็จะมี ทีมเสริมของแมลง Insector หางะรู้สึกจะมี Great Moth เป็น Great Butterfly เป็นแมลงร่างยักษ์ตัวใหม่มาด้วยแล้วก็ แน่นอนของเสริมหน้าบล็อกที่เราเห็นก็คือ Galaxy Eye นะครับในร่างใหม่นะครับ ตัวละครลับ ใบลับประจำ บล็อกนี้เดาไม่ยากเลยก็เป็น Photon Prime นะครับ Galaxy Eye ชื่อโคตรงงเลยมีหลายร่างจัด อาจจะหมดแล้วนิดนึง ขอตัดให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นทีเดียวกันนะครับ นี่ก็ฮือฮือจังเลย มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อย่างที่บอกนะครับผมผมจะไม่ตัดต่อวิดีโอใดๆทั้งสิ้น จะเป็นการเปิดให้ดูเรทกันไปเลยสดๆนะครับ เป็นลองเทคไปเลย ยาวๆนะจ๊ะ เอาซองนี้เก็บไว้ก่อน มันจะเป็นไฮไลท์ ทีหลัง มาดูกันครับ ไปครับ อะไรวะเนี่ย คงทง หรือคาออสนั่นเอง คือสเฟียร์ Call of Chaos อ๋อของคาออสนะฮะอันนี้นินจา โอ้เย่ ไอ้นี่หมอนี่ไดนามอนโด เป็นไซเวิร์ดลิงนะครับผม พลังใช้ได้ทีเดียว โอ้มาแล้วซูเปอร์ใบแรก ซูเปอร์ใบแรกออกมาเอาการ์ดซูมสิ เอา <laughs> เออกล้องไม่ยอมซูมปะโถเอ้ย อะไรนะไอ้ที่เขาเล่นกันอะตอนเนี้ย อะไรนะ <laughs> เคนเคนริว โซเคนเออโซเคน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 ริว เออมังกรมายามาแล้วหนึ่งใบนะครับแล้วก็อันนี้เป็นลิงก์ของ Abyss Actor ไปไปกันเร็วๆเลยดีกว่า ทีละสองซองไปเลยอ่ะ งุ้ยคีโบตัวใหม่ งุ้ยกาแล็กซี่ ดูที่ กาแล็กซี่นะครับ กาแล็กซี่ Call of Chaos อู้น้องซาลี่ น้องซาลี่นะครับอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้รู้สึกจะเป็น อ๋อกษัตริยา คีโบ Abyss Actor กริมริชวลอ๋อของเสริมริชวลครับอีกหนึ่งธีมที่มาในบล็อกนี้ด้วยนะครับสแกโคร คาออสบีส โอ้เป็น เอ๊เหมือนเคยเห็นที่ไหนนะไอตัวนี้ ตัวนี้คุ้นๆอยู่นะครับ เป็นซิงโครมืดแสงนั่นแหละ ไปต่อ มาต่อครับ Abyss Actor อะไรเนี่ย อ๋อ Generate เดี๋ยวผมดูขอบก่อนไม่ไว้วางใจ เผื่อมันมีอะไรโผล่มาซึ่งไม่เคย <laughs> เฮ้ยมอนโด เอ๊ะ อะไรเนี่ยกษัตริยาอ๋อกษัตริรา บีสเต็ด คาออสคอนินจา กษัตริรา อันนี้ อันนี้ กษัตริราโอ้ของเสริมมาเยอะอะ ซึ่งตอนนี้ Exceed เจ็ดดาวเนี่ยราคาขึ้นกันเยอะเลยนะครับก็เป็นเพราะ ก็เป็นเพราะการ์ดธีมนี้แหละนะครับความเก่งกาจของมันแล้วก็ การ combo การ์ดระดับเจ็ดดาวนะเป็นที่กำลังเป็นที่นิยมเล่นเลย Metal Tuner นะครับผมใส่คลิก อันนี้อะไรเนี่ยอ๋อ Curse Eye ครับผม ตามานตามานโบโซตามาน <laughs> วาริสแมงสาบใหม่ครับผม อันนี้ไม่น่าจะเป็นแมงสาบอะตัวอย่างเป้งอยู่ใต้กับอยู่ใต้ประตูใช้ อินฟราเรดจับเจอกันเลยทีเดียวสยองขวัญกันไป Galaxy Eye ครับผมสแกโครฮะสแกโครกษัตริย์ธิดา อาคาออสอีกหนึ่งตัวครับผม นะอู้ และนี่คือโจโจจูก๊อตนะครับผม หกดาวอ๋อมัน search อ๋อมันหกดาวผมนึกว่าถ้าเป็นสี่ดาวนี่โกงโกงนะ ไอตัวนี้ลงมาเหมือนกับมันจูก๊อตกับเซนจูก๊อตนะครับก็คือ search เอาพิธีกรรม เวทแล้วก็ตัว monster พิธีกรรมไอตัวนี้ search ทั้งคู่เลยนะครับขึ้นมือสองใบนะครับ ไม่ว่าจะลงแบบไหนก็ตามนะครับ โกงอ่ะ โกงอยู่ดีอ่ะ กีฬา แฟเรียเป็น tuner เผ่าแมลงอืม คอนินจาเฮ้ Open of S อ๋อ นี่คือการ์ด ชนแก้วในรูปแบบของ monster นะครับผมการ์ดในธีมของ Arcana Force นะครับ วิซาร์ดวิซาร์สตาร์ฟอร์ส ชึงและนี่คือร่าง Exceed ใบใหม่ของกษัตริลา Arise Heart เท่ ultra ใบแรกมาแล้วนะครับจุกรู มีแต่ของธีมแพงๆมาต่อกันเลยครับผม ซองที่เท่าไหร่แล้วผมไม่นับนะ ผมเอามาทีละสามซอง โอ้ เจอหางงานแล้วซองหนึ่ง สามซองไม่พอเอาสี่ไปเลยเดี๋ยวคลิปนี้จะยาวเกินไปนะครับ สี่ห้าซองไปเลยเฮ้ย มาสแกโคกษัตริลา นี่ไง monster ของฮางะนะครับใส่ปืนใหญ่เรียบร้อย โจจูกอต แล้วนี่อะไรล่ะเนี่ย ดักมาอ๋อ โอเค เคิร์สไอ กาแล็กซี่โอ้นี่ก็อีกตัวหนึ่งนะครับผมนะฮะนี่คือ Giant Messiah นะครับผมการ์ดของฮางะนะครับ น้องแอ็กซ์ซารี Gigantic Thunder Frost อันนี้ของ ของ อันบัสป่ะใช่ไหมอู้ อู้ ultra อีกใบครับและนี่คือร่างของ สุดยอด ร่างสุดยอดของอ่า มันชื่ออะไรวะ Tribrigade <laughs> โอ้เย่สวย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  เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยไปกันต่อครับผม Generate เดิมนะมอน อันนี้ก็ Beasted อู้ มาอีกตัวแล้วทำไมออกรัวเหลือเกินนี่คือ Ritual ครับผม เป็น ultra ว้าว Ultra ออกสามแล้วนะ สามใบแล้วนะ Ultra อืม ไปกันต่อครับ โอ้ มันติคอร่างใหม่ครับผม เจ้าแห่งสัตว์ทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายเป็นหกดาวและธาตุไฟด้วยนะครับ พลังเท่าเดิมเลย สองพันสามร้อย เอาไว้ search ฟิชโช เอาไว้ search ทุบดิน <laughs> นี่มงฟู่ ญาติของเจ้าพยัคฆ์หวังฟู่ก็มานะครับผม กษัตริลาโอเวอร์ไรฟ์ โฟตอนเอ็มเพอเรอร์ Beasted อันนี้เทราเมสกษัตริลา เอาเข้าไป เอ๊ะคาออสมิลาดดากอนอืม มีทีมคาออสกษัตริลา ริชวนนะครับ Tribrigade รู้สึกจะมีแค่นี้แหละ รู้สึกจะมีแค่ตัวล่างลิงก์สุดยอดของเขานี่แหละ ที่ออกมาใหม่มั้ง นี่เรายังไม่เจอโฟตอนเลย และไม่น่าจะได้ด้วยเพราะ ถ้าจะได้น่าจะเป็น secret นะครับ หรือไม่ก็ ถ้าดวงดีก็ขอให้ได้ prismatic นะจ๊ะ นะจ๊ะ <laughs> Ultra ออกไปสามแล้วซูเปอร์ออกสองนะครับผมซูเปอร์ยังมีให้ลุ้นกันอีกหลายใบเลยนะครับ สักครู่นะ เอามาดูกันต่อ Beasted เทราเมสกษัตริลาว มงฟู่ โฟตอน อ่า เวลิชัว มันติคอ มงฟู่เฮ้ เจเนเรตเยี่ยม เจเนเรตตัวนี้เป็นซูเปอร์นะครับผม อืม สวยสวยสวยเก้าดาวครับผมสำหรับทีม deck เอ็กซี เก้าดาว โฟตอน Beasted นินจา คูปนอเอส <laughs> ในหน้าขายที่ดินของกอบลินครับผม เวทใบนี้บางคนงงนะฮะอ่านแล้วอ่านอีกนะครับ มันคือการเอ่อ เอา field ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง รีมูฟออกไป แล้วไปแปะของอีกฝ่ายหนึ่ง แล้วก็เอา field ที่อยู่ในสุสาน ที่ชื่อต่างกัน เอามาแปะ งงไหมครับ <laughs> ไปหาอ่านเอาเองนะ เพราะว่า เดี๋ยวสักพักก็คงจะมีแปลนะครับสำหรับแอปพลิเคชันแปลแปลการ์ดของ Kiss and Kiss โหลดกันได้นะครับผมทั้ง Android และ iOS นะครับ เผื่อใครอยากจะ ดูคุณสมบัติการ์ดนะครับผมมันจะมีอัปเดตเรื่อยๆนะครับให้ทันกับชุดใหม่ อันนี้คือ เราโจรสลัดเป็น rare นะครับผม กษัตริลา Curse Eye Varis Chaos เฮ้ Circle of Fairy น้อง Fairy ขี่ต้นไม้ ขี่หุ่นต้นไม้ โอ้ Kshatrila ไรส์ฮาร์ด นี่คือร่างมนุษย์ของเขานะครับ อู้ แล้วนั่นอะไรเนี่ย Galaxy Photon Dragon นะครับ ร่างเล็กนะครับผม Exceed สี่ดาว แต่อันนี้เป็นซูเปอร์นะครับผม เป็นร่างของนี่ไอหมอนี่ เป็นร่างมนุษย์ของไอหมอนี่นะฮะ สวยงามตามท้องเรื่อง มาต่อเลย ของสุดท้ายแล้ว ผมจะได้ Prismatic กับเขาไหมเนี่ย มุงเง เปิดมาคนอื่นเขาได้กันนะ เอาจริงนะ แต่ผมมันเกลือเอง ดวงผมมันเกลือเกลือ <laughs> ต่อไปเป็นปึกสุดท้ายแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยว มาดูกัน ผลประกอบการจะเป็นยังไง แต่เท่าที่เห็นก็อย่างที่เห็นนะฮะ ของดีออกเยอะนะ ผมไม่ได้แค่ตัวหน้าซองแค่นั้นเอง <laughs> ดูซิว่าถ้า secret มาผมอด Prismatic แต่ถ้าไม่มี secret มามีลุ้นครับว่าจะได้ ultimate หรือ Prismatic หรือเปล่า ขอบไม่ต่างเลยเว้ย <laughs> เอาซะสิ้นหวังเลย ตอนนี้ผมกำลังเอาเอาการ์ดที่เหลือจากซองอื่นๆออกออกอยู่นะครับ วิธีสังเกตขอบ Prismatic มันมันดูจากข้างๆได้นะครับผม สมมุติถ้าเอามาเนี่ยถ้าเอามารวมปึกกันอย่างนี้นะครับ มันจะมีความต่าง แต่ดูแล้วไม่ต่างเลย สงสัยจะอด Prismatic อ่ะช่างเถอะมามาดู โจจูก็อตน้องแอ็กซ์ อ๋อโกคิบอลโกคิบอลการ์ดใหม่ อ่ะไอเจดไอเจดก็มีการ์ดเสริมมานิดนึงนะครับอีสเตดเทเลเมสกษัตริลาไอแอนเมสไซอา เฮ้ยอันนี้ไอ้กับดักอันนี้ก็เข้าท่าดีเหมือนกัน เป็น normal เป็น secret normal หรือเปล่าไม่รู้ ทารีโพสปริแกนอ๋อสแกโค อาออสลิชวน ฮะ เออเปรี้ยวปี๊ดเปรี้ยวปี๊ดนะครับผมอืมนี่คือกับดักที่ เป็นน่าจะเอามาใช้บันเทิงบันเทิงสนุกสนุกกันอีกสักอันหนึ่งนะครับผมนะฮะ ก็คือมี monster เราต้องมี monster อย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ อ่าถ้าฝ่ายตรงข้ามมี monster มากกว่าก็ ใช่ป่าวะ <laughs> ไม่แน่ใจ ไม่เคยมีความรู้ด้านการ์ดเลยเวลาการ์ดออกใหม่ๆแล้วนี่อะไรเทเลเมสอือฮึ เอ้ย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 เหมือนจะเห็นอะไรแวบๆมันติดคอ แต่ต้นไม้ แต่อามงฟู ฮะ Labyrinth อ๋อมี Labyrinth ด้วย อู้ เดี๋ยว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  นี่คือ Chaos Demon คงทงมาจิน จอมมารกรียุค Chaos Demon ครับผม เฮ้ย อันต้า อันต้ากี่ใบแล้วเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ สี่ใบแล้วนะ ยังครับยังไม่หมด ซุปเปอร์ครับผมและนี่คือร่างรวมร่างของอันบัส ใบใหม่นะครับอันบัสรวมร่างกับใบนี้รวมร่างกับ เผ่าสัตว์เผ่านักรบสัตว์เผ่านกก็แสดงว่ารวมร่างกับ Tri-Brigade ได้นะครับ อ่ะซูเปอร์ออกอีกหนึ่ง แปดใบแล้วอ่ะ ผมได้ secret มั้ง ยังเลย Chaos Wish และนี่เป็นซูเปอร์อีกหนึ่งใบนะครับ Chaos Wish แม่เจ้า ยังไม่เห็น secret เลย อู้อู้ <laughs> ออกซ้ำซะอย่างนั้นอะไรวะเนี่ย และนี่คือ Tri-Brigade บูเซฟาลัส อะไรวะ secret นะครับผมออก ออกซ้ำกับใบนี้ออกซ้ำกับอันตา นะครับผมโอ้ โอ้ผมได้แดกมาแดกมาอีกใบหนึ่งนี่เป็นซูเปอร์นะครับ โอ้ได้เยอะเลยอะ กี่ใบแล้วเนี่ย ใบที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ มาสรุปผลประกอบการ <laughs> อย่างที่เห็นไปอุ้ยผมได้ secret ซึ่ง ซ้ำกับใบที่เป็น ultra แต่มี ultra หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าใบนะครับผมแล้วก็ ซูเปอร์ห้าใบนะครับ มาดูกันซองสุดท้ายของเรา ก่อนจะจบคลิปนี้กันไปนะครับผมอย่าลืมนะครับสนับสนุนของแท้นะครับซื้อซื้อหากันได้ ถามสอบถามในกลุ่มยูกิกันได้นะครับผมมาดูกันชึบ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  ม่วงอีมาเลยมันคือ มันคือ มังกร คาร์เทเชีย โอเค อีกหนึ่งร่างรวมนะครับ ครับและนั่นคือทั้งหมดนะครับผมของผลประกอบการใน box นี้นะครับถือว่าได้ของดีมาเยอะทีเดียวเชียวนะครับก็จะมี หก super ห้า ultra หนึ่ง secret นะครับผมนะฮะ secret นี่อย่างที่ผมบอกไปอาจจะเป็น ultimate หรืออาจจะเป็น prismatic secret แทนนะครับ ยังไงขอขอบพระคุณ ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมมาจนถึงณตอนนี้ ฝากติดตามกดกระดิ่ง กดแชร์ กดไลค์ เป็นกำลังใจให้ channel นี้ด้วย ยังไม่ได้เล่น Master Duel ลงสักที อาจจะเล่นปลายเดือนนี้ ก็เป็นได้ ยังไงขอลาไปก่อนพบกันใหม่กับ box หน้ากับยูกิโอ เปิดกล่องยูกิสำหรับวันนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดี ลาไปก่อน <laughs>